ขอนำเสนอ การล่วงละเมิดทางเพศ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม การล่วงละเมิดทางเพศ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนจะประกอบไปด้วย หนึ่ง การล่วงละเมิดทางเพศ สอง สิทธิในร่างกาย สัมผัสที่ไม่ดี และสัมผัสที่ดี สาม การหลีกเลี่ยงและการป้องกันพฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศ การล่วงละเมิดทางเพศหมายถึง การกระทำหรือการพูดเกี่ยวกับเรื่องเพศที่รามกอนาจาร หรือการแสดงออกทางเพศต่อผู้อื่น โดยบุคคลนั้นไม่ยินยอม เช่นการใช้คำพูดหรือสายตาแทะโลม การกอด จูบ และลูบคลำ รวมถึงการข่มขืนหรือใช้กำลังบังคับข่มขู่ หรือลวงล่อให้มีเพศสัมพันธ์ ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็คือการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ คนที่ล่วงละเมิดทางเพศนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนแปลกหน้าเสมอไป อาจเป็นบุคคลที่เรารู้จักคุ้นเคยก็ได้ เมื่อไหร่ที่คนคุ้นเคยเรามีพฤติกรรมที่แปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นการพูดจาหรือการสัมผัสทางกายก็ดี ให้นักเรียนพึงระวังไว้นะครับ และนักเรียนไม่ควรอยู่กับบุคคลที่มีพฤติกรรมแบบนี้นะครับ ปัจจุบันไม่ใช่เฉพาะแต่ผู้หญิงเท่านั้นนะครับที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ ผู้ชายก็มีโอกาสถูกล่วงละเมิดทางเพศได้เช่นกันนะครับ และไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะคนแปลกหน้าเท่านั้น บางครั้งอาจเกิดกับญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดของเราด้วยนะครับ สอง สิทธิในร่างกาย การสัมผัสที่ไม่ดีและสัมผัสที่ดี เราต้องมารู้กันว่านะครับ เราทุกคนนะครับมีสิทธิ์ในร่างกายของตนเอง เรามีสิทธิ์เป็นเจ้าของของร่างกายนะครับ ไม่มีใครสามารถจับ แตะต้องหรือสัมผัสลูบไล้ร่างกายเราได้หากเราไม่ยินยอม ไม่ว่าใครหรือเพศไหนก็อาจถูกล่วงละเมิดทางเพศ หรืออาจเป็นผู้ละเมิดคนอื่นเสียเอง ดังนั้นเราควรรู้เรื่องสัมผัสที่ไม่ดีและสัมผัสที่ดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการจับหรือการแตะ ซึ่งการสัมผัสนะครับ ก็มีความแตกต่างกันระหว่างสัมผัสที่ไม่ดีและสัมผัสที่ดี ยกตัวอย่างได้จากรูปนะครับ สัมผัสที่ไม่ดี ผู้หญิงบอกว่าอย่าเข้ามาใกล้หนูนะ แสดงว่าผู้หญิงคนนี้ต้องการให้ผู้ชายเข้ามาใกล้ไหมครับ ไม่ต้องการนะครับ ถ้าหากผู้ชายคนนี้เข้ามาใกล้มาสัมผัสนะครับ แสดงว่าเกิดการล่วงละเมิดทางเพศใช่ไหมครับ เพราะเราไม่ต้องการให้ผู้ชายคนนี้เข้ามาใกล้ หรือมาสัมผัสตัวเรา ทำให้เกิด ทำให้เราเกิดความอึดอัดใจนะครับ นั่นเรียกว่าสัมผัสที่ไม่ดีทั้งสิ้นเลยนะครับ แล้วสัมผัสที่ดีต่างกันอย่างไรล่ะครับ พ่อกับลูกกำลังมีการสัมผัสกันโดยการกอด พ่อบอกว่าพ่อรักลูกนะจ๊ะ ลูกก็บอกว่าหนูก็รักพ่อเช่นกันค่ะ ลูกยินยอมให้คุณพ่อกอด และพ่อก็ยินยอมให้ลูกกอดเช่นกัน แสดงว่าต่างฝ่ายต่างยินยอม เกิดการสัมผัสที่ดีนะครับ แสดงว่ากอดกันด้วยความรักความอบอุ่นของครอบครัว แบบนี้ถือว่าเป็นสัมผัสที่ดีนะครับ ผู้ใหญ่เองนะครับก็ไม่มีสิทธิ์ที่มาบังคับเรา ให้เราไปกอดหรือหอมใครนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ เด็กๆนะครับสามารถที่จะปฏิเสธได้นะครับ ว่าเราชอบหรือไม่ชอบนะครับ นะ ถ้าเราอยากอยู่ใกล้ ชิดกับเขานะครับ อยากกอดเขานะครับ ก็ควรขออนุญาตและให้เขานะครับอนุญาตก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนนะครับจะชอบที่ให้ใครมากอดหรืออยู่ใกล้เกินไปนะครับ ถ้าเราไปถูกตัวเขา นั่นก็คือการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ ทั้งหมดนะครับก็คือสิทธิ์ในร่างกายของตัวเรานะครับ และก็สารสัมผัสที่ดีและไม่ดีนะครับ ดังตัวอย่างที่ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ต่อไปการหลีกเลี่ยงและการป้องกันพฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศนะครับ เด็กๆควรรู้จักวิธีหลีกเลี่ยงหรือป้องกันตนเองนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ เดี๋ยวครูมีตัวอย่างข่าวมาให้ดูกันนะครับ
เมื่อเกิดปัญหาการล่วงละเมิด เด็กส่วนใหญ่ไม่กล้าที่จะบอกกับพ่อแม่ เพราะผู้กระทำมีอำนาจในการข่มขู่เด็ก สิ่งที่พ่อแม่สามารถทำได้ คือสอนให้ลูกรู้จักการป้องกันตัวเอง สอนให้เด็กรู้จักความสำคัญของสรีระร่างกาย ไม่ให้ใครมาแตะต้องตัวได้ง่ายๆ
บังเอิญว่า
ผู้ปกครองควรทำให้เรื่องนี้สามารถคุยกับลูกได้ โดยการให้เด็กแสดงความเห็น และบ่งบอกว่าเราเต็มใจรับฟังเรื่องนี้ จะทำให้เด็กรู้สึกไว้ใจและกล้าที่จะคุยกับครอบครัว หากมีการล่วงละเมิดทางเพศเกิดขึ้น ขณะเดียวกันให้ใช้หลัก No Go Tell ซึ่งนำมาจากต่างประเทศมาปรับใช้ในการสอนลูก ป้องกันไม่ให้เกิดการถูกล่วงละเมิดทางเพศ โดยเฉพาะณอวัยวะที่ไม่ควรให้คนอื่นจับ อย่างเช่นหน้าอกหรืออวัยวะเพศ ตัวอย่างเช่น หากเด็กถูกแตะเนื้อต้องตัวในบริเวณที่ไม่ควรจับ ให้เด็กปฏิเสธด้วยน้ำเสียงจริงจังทันทีว่าไม่ หรือ no จากนั้นให้หลีกหนีโดยพาตัวเองออกจากสถานการณ์นั้นทันที โดยให้เด็กจดจำคำว่า go และขอความช่วยเหลือจากผู้ที่ไว้ใจได้ให้มาช่วยเหลือโดยเร็ว หรือ tell
บอกไปเลยค่ะ ว่ามีใครบ้างที่โดนตรงนี้ได้ มีใครบ้างที่สามารถจับต้องได้แม่นะ ยายนะ สมมุติอย่างนี้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเขามีพี่เลี้ยงเด็ก หรือว่าบางครั้งเป็นพ่อเป็นตาเป็นปู่เนี่ยที่ทำหน้าที่อาบน้ำให้เด็กอะไรเงี้ย ก็บอกไปเลยว่าคนต่างๆเหล่านี้เท่านั้นที่โดนได้ ถ้าไม่ใช่คนต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ให้หนูบอกกับเขาว่า อย่าจับ หนูไม่อยากให้จับ โอเคไหมคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ให้เด็กออกมานั่นแหละ ถ้าเด็กทำได้นะคะ แล้วก็ให้มาบอกแม่
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เผยข้อมูลเด็กที่ถูกกระทำความรุนแรง สถิติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พบว่าเด็กที่ถูกทารุณกรรม มีจำนวนเฉลี่ยประมาณ สองร้อย คนต่อปี แต่ความเป็นจริงแล้วมีเด็กที่ถูกทารุณกรรมมากกว่านั้นอีกมาก
เมื่อเห็นดังนี้แล้วนะครับ พ่อแม่ครับก็ต้องช่วยกันดูแลนะครับ ปกป้องลูกของเราครับ ให้ห่างจากการสัมผัส หรือการถูกล่วงละเมิดทางเพศจากผู้อื่นโดยที่เราไม่ต้องการนะครับ วันนี้นะครับก็มีแบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบถึงห้าสิบสาม นะครับ แล้วก็แบบฝึกท้ายบทนะครับ หน้า ห้าสิบสี่ และ ห้าสิบห้า นะครับ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะครับ